เดินเดินทางมาใส่พ่อ
มาตะมันจาครับผม
ติดตามด้วยจ้า
ขอนแก่นป่ะครับ
จ้า
ครับผม
ติดตามกันเลยให้ลูกลงหน่วยผมเลย
ลูกมักจ้า
ครับผม
ลูกมัก
ลูกชายติดตามตลอดครับผม
ลูกชายติดตามตลอดจ้า
ครับผม
ลูกชายสมัครพลทหาร
แมนครับ
ออนไลน์เห็นปะ
ครับผม
อ๋อน้องจบยังครับ
จบมหกครับผม
จบมหกอ๋อน้องรอสอบได้เลยเขามาเรารอสอบเดือนพฤศจิกายนครับกำลังจะเปิดรับ
ครับผม
นะครับทางหน่วยมีการติวให้
โอ้
พาไปสอบฟรีทุกอย่างครับ
ครับผม
ไม่มีคนค้ำประกันหน่วยก็หาผู้ค้ำชาค้ำให้ คือพ่อกับแม่นี่บ่ต้องเดือดร้อนเลย
ครับ
เรื่องเงินนะ
ครับ
ระหว่างเขาเปลี่ยนทหารกองประจำการนี่มีเงินเดือนพร้อมนะครับเนาะ
นี่ครับลูกชายติดตามตลอดพ่อก็ติดตามเพื่อนครับผม
อ๋อ เดินทางมาจากขอนแก่นเลย
แมนครับมาแต่หมู่บ้านเลยครับผม
ค่ายอยู่ขอนแก่นกับบ่ลง
บ่ครับเพิ่นถามเราลูกชายว่าบ่ลงครับไอดอนครับ
ครับครับ ดูนะครับมาถูกทางแล้วครับ
ครับ
ครับผมครับพ่อ
ครับผม
มาจากขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเลยบ่ เป็นพ่อมาส่งบ่เมื่อกี้นี่ อ๋อพ่อกับแม่นบ่เหตุผลเป็นหยังคือสมัครทหาร
อยากสอบตอนนายสิบครับ
ตอนนี้สิบเรียนจบยัง
จบม หกครับ
พอดีเลยเขาจะเปิดรับเอ่อเดือนพฤศจิกาเนี่ยเขาเปิดรับน้องทางค่ายจะทำการทุกอย่างนะครับทางค่ายจะทำการสำรวจนะน้องก็ยกมือแจ้งและซื้อไปนะครับมีความประสงค์จะสอบเรียนสิบเด้อเคยเห็นไอบ่
เคยครับ
เป็นหยังคือบ่เลือกลงหน่วยขอนแก่นอยู่ขอนแก่น
มาหมักครับ มาแค่นี้ครับ
เป็นหยังคือมาที่นี่
มาหาจ่าหนุ่มครับ
เอ้าแม่นบ่ตั้งใจมากเลยบ่โอ้โหสู้ๆน้อง
ครับผม
ครับผม